สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนแคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมอยู่ที่โกดังบางนานะครับ แซมจะมาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้าล่าสุดเพิ่งเข้าเมื่อคืนที่โกดังบางนากันนิดนึงนะครับ ที่เรียงจอดกันเรียงรายนี้คือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาที่โกดังบางนานะครับผม เราก็จะมีเจ้าตัวตัวนี้ด้วยนี่ เป็นตัวสี่ล้อเล็กนะ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม แล้วก็โซนนี้ก็จะมีคันนี้ Camry สองจุดห้า นะครับ ปี ยี่สิบ ไมล์แสนสองหมื่นห้า แล้วก็ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาหลังคาแคลรี่บอยเสมอหัวเก๋งนะครับ ณ ตอนนี้คือมีเข้ามา ห้า คันนะครับ ณ ตอนนี้นะ คือมีเข้ามา ห้า คันนะครับผม <coughs> เป็นหน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์เริ่มต้น สามหมื่น แล้วล่าสุดตอนนี้ที่แซมเห็นนะครับ ก็คือไมล์ ห้าหมื่น เป็นตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาหน้าหมูป่านะครับผม รวมถึงเจ้าตัวนี้ Isuzu ตอนเดียว ตอนนี้แซมมีตอนเดียวนะ ไมล์ เก้าหมื่น กว่านะครับ ราคา สามแสนห้าพัน บาทนะครับ มีอยู่คันหนึ่งนะ ว่างอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวพามาดู ก็คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ พามาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้ามาที่โกดังบางนาแค่ในโซนแค่นี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าโซนอื่นก็ยังยังยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าแซมจะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาอัปเดตกันล่าสุดนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็มีรถที่เราให้ทางที่ทางอาคเนย์ให้กับหน่วยงานเช่าอยู่จมน้ำโดนน้ำท่วม ก็เป็นร้อยคันนะครับ พอน้ำท่วมปุ๊บก็ขับไม่ได้ ก็เลยจะต้องมีการล็อกรถเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์น้ำท่วมนี้อีกนะครับ ก็ก็โดนไปอีกเมื่อวานโดนไปอีก สามสิบ คันนะครับ เดี๋ยวจะมีอีก ตอนนี้ที่หลักๆที่โดนไปก็คือจะเป็น สี่ ประตูเตี้ยออโต้กับ Revo Cab ออโต้นะครับ โดนไปอีกแซมมีคันที่แซมล็อกเอาไว้ก็มีโดนไปแล้วเหมือนกันก็เดี๋ยวจะมีล็อกเข้ามาอีกได้ข่าวว่า ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ คัน เดี๋ยวจะมีล็อกเพิ่มเติมอีกก็ใครหาอยู่นะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับ ถ้าเกิดใครหาพวกนี้อยู่นะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยออโต้กับแคปออโต้นะ มันก็ยังพอมีคันที่ยังว่างอยู่นะครับ ก็เอ่ออันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเนาะเขาก็ไม่มีรถใช้ต้องการรถไปใช้เราก็เลยต้องทำการล็อกเข้ามาเพิ่มเติมก็อืมนะโอเคไม่เป็นไรเนาะก็มาพามาดูรถที่เพิ่งเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าดีๆ ที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้แซมนิดนึงนะครับผมมาอัปเดตล่าสุดกันนะ เริ่มจากคันนี้ก่อนก็ได้นะ ตัวนี้ ก็บอกก่อนเลยถ้ารถประเภทนี้กลุ่มนี้ แซมยังไม่เคยได้ขายสักคันเลยอยู่มาสามปีละเนื่องจากว่าผู้ ผู้เช่ารายเดิมเขาซื้อก่อนตลอดนะตัวนี้เพิ่งเข้ามานี่ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ โอ้ไม่อยู่ หกหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเอง ไม่หกหมื่น นะครับ อ่าให้ดูก่อนนี่ นี่นะ ไม่หกหมื่นเท่านั้นปีสองพันสิบห้านะ เนี่ยดูไม่หกหมื่น นะครับปีสองพันสิบห้า ลองดูบิดเล่นๆดู นี่ หกหมื่นสองร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรไม่น้อยมากนะครับ นี่นะ สี่ล้อเล็กนะครับ มาก็จะประมาณนี้เนาะ คิดว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะได้ขายอีกแน่เลย นะครับผม เพราะว่าอย่างคันที่แล้วที่มาเนี่ยก็มาไม่ถึง สามชั่วโมงก็ขายแล้วสี่อ่าตอนนั้นเป็นหกล้อเล็กก็ไปแล้วนะครับผม นี่นะ อืม ไม่เป็นไรเนาะมีคันอื่นอยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ก็มีเข้ามาครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เป็นกลุ่มที่ เอ่ออาจจะล็อกไป ให้กับโปรเจกต์น้ำท่วมอีกนะครับก็ยังไงก็ลองทักทายกันเข้ามาสอบถามกันแล้วกัน นะครับนี่นะ มี Leader เข้ามาคันหนึ่งนะครับปีสองพันยี่สิบสองไมล์แสนเจ็ดตัวนี้นะ Leader ปียี่สิบสองไมล์แสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลนะครับตัว Leader นะ สองจุดสี่ นะครับ ดูกันนิดนึงก็แล้วกัน จะเป็นประมาณนี้ภายในดำ นะครับ นี่ นี่ตัว Leader นะ ไมล์แสนเจ็ดนะครับไมล์แสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตร นี่ก็เป็นสี่ประตูเตี้ยอีกเช่นกัน ก็มีเติมเข้ามาอีกนะครับ คันนี้ไมล์สองแสนแปด นะครับสองแสนแปดนะ สี่ประตูเตี้ยออโต้นะครับ แล้วก็มากลุ่มนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ปีสองศูนย์สองศูนย์นะครับหมูป่า นี่ เป็นเกียร์ เดินหน้าหกสปีดหรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับตอนนี้มีเข้ามาห้าคัน นะครับห้าคันนะนี่ ไมล์เริ่มต้นอยู่ประมาณ สามหมื่น นิดๆอย่างคันนี้ไมล์ สามหมื่นห้าพัน มาขอลองดู นิดนึง มา ดูภายในก็ได้เบาะหนัง อันนี้เขาคือคือหน่วยงานเขาเปลี่ยนมานะต้องบอกก่อน นะนี่ นี่เห็นไหมนี่เป็นเกียร์เดินหน้าหกสปีดนะคันนี้ไมล์ สามหมื่นห้าพัน เอง นี่อย่างนี้นะภายในเป็นประมาณนี้ เหมือนเดิมเนาะ ราคายังไม่มานะครับรถเพิ่งเข้าเลยเนี่ย นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ตอนนี้มีเข้ามาห้าคันนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวนี้อย่างที่แซมบอกตัว Camry คันนี้ Camry ตัว สองจุดห้า ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้สวยเลย เพิ่งเข้ามา ได้หลังคาซันรูฟด้วยมา มาดู แสนสองหมื่นห้าพันกิโลเมตรสวย นะคันนี้สวยปีสองพันยี่สิบนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้แซมจะมีเป็น สองจุดศูนย์ นะครับอันนี้เป็น สองจุดห้า นะเพิ่งเข้ามาเหมือนเดิมราคายังไม่มานะก็ราคายังไม่มานะครับผมก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกนิดนึง เรื่องราคาตอนนี้ตัวยกสูง Prerunner สี่ประตูออโต้ มีการปรับราคาลงมานะครับตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทมีคันนี้แนะนำหนึ่งคันนะครับเก้า สองเก้าสี่หกคันนี้แนะนำนะครับ ไมล์ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน สวยสองเก้าสี่หก ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็มีคันนี้ สองเก้าสี่สามคันนี้ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็มีคันนี้ ไมล์ แปดหมื่น สวยมีสามคันนี้ที่เข้าตาแซมนะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวไปพาไปดู อีซูซุหน่อยก็แล้วกันนะอีซูซุ อีซูซุ นี่ตอนนี้เพิ่งจะ สิบโมงคิดดูร้อนมาก สิบโมงแล้วยังร้อนแล้ว นี่คันนี้นะ ดีแม็ก คันนี้ไม่เก้าหมื่นกว่า อ่านี่คันนี้สวยสามเจ็ดแปดสี่ นะครับสามเจ็ดแปดสี่นะครับ สามแสนห้าพันบาทนะครับสามเจ็ดแปดสี่คันนี้สามแสนห้าพันบาทรถสวย นะครับรถสวยเลยนะ อืมให้ดู นี่ ปีสองศูนย์สองศูนย์นะครับ อึ๊บ แล้วก็เนี่ยมันเช็คระยะครั้งต่อไปอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเห็นไหม เดือนห้าเลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่น กว่านะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าสวยคันนี้สวยนะ สามแสนห้าพัน บาทเดี๋ยวแซมทำคลิป แยกคันนี้ให้ดูนะ นี่คันนี้นะแคปไว้เลยนะเผื่อใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาก็แล้วกัน นะครับ วีออส ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่หลายคันอยู่นะครับสำหรับ วีออส ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไม่เริ่มต้นอยู่ สามหมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะครับ ยังมีว่างอยู่หลายคันที่เข้าตาแซมก็มีอยู่สองคัน นะ สองคันไหนเดี๋ยวพาไปดู นะครับ เอาติสไฮบริดนะครับมีแนะนำหนึ่งคันนะครับคันนี้เอาติสไฮบริด คันนี้ไม่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ปียี่สิบ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับคันนี้ว่างอยู่นะ สี่เก้าเก้า คันนี้ว่างอยู่ ส่วนเอาติสน้ำมันตอนนี้ มีว่างอยู่เหมือนกันนะครับมาอยู่ หกหมื่น เริ่มต้นนะครับ นะครับ วีออส สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ปียี่สิบสองนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ปีสองพันยี่สิบสองนะ เอาติสคันนี้ว่างนะครับ ไมล์แสนหกหมื่นกิโลเมตรนะครับสีฟ้าครามราคา สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ วีออสมีสองคันแนะนำนะครับมีทะเบียน เก้าศูนย์แปดหนึ่ง นะครับไมล์อยู่ สี่หมื่นสามพัน ยางปียี่สิบห้า แล้วก็คันนี้ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน ยางปียี่สิบสองนะครับสวยทั้งสองคันนะครับโอเคไปแล้วคลิปนี้นะประมาณนี้แล้วกันจะได้ไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลากันทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับตอนเดียว ดีแม็ก กันเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคไปแล้วทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ